ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวนสัตว์นครราชสีมา สวนสัตว์ผู้ล่าแห่งทุ่งหญ้าสวรรณา ภายใต้องค์การสวนสัตว์ในพระบรมราชูปถัมภ์ สังกัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ภายใต้ชื่อโครงการ สวนสัตว์นครราชสีมา มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สวนสัตว์นครราชสีมา จัดเป็นสถานที่พักผ่อนเชิงนิเวศ เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องสัตว์ป่าและธรรมชาติศึกษาของเยาวชน ที่มีความทันสมัยตามมาตรฐานการจัดการสวนสัตว์ ให้มีคุณภาพตามมาตรฐานระดับสากล สวนสัตว์นครราชสีมา มีชื่อเรียกอีกอย่างว่า ซาฟารีอีสาน ด้วยพื้นที่ทั้งหมดประมาณ ห้าร้อยสี่สิบห้า ไร่ มีการแสดงสัตว์ป่านานาชนิด อยู่ในความดูแลทั้งหมดประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ตัว จำแนกได้มากกว่า สองร้อย ชนิดจากทั่วโลก เนื่องจากสวนสัตว์นครราชสีมา มีสภาพภูมิอากาศอำนวย จึงมีการปรับพื้นที่เสมือนทุ่งหญ้าสวรรณาเป็นการเชื่อมโยงระหว่างสภาพทางภูมิศาสตร์ และการจัดแสดงสัตว์ป่าที่เหมาะสม ซึ่งมีการจัดแสดง The Big Five ห้าสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งทุ่งหญ้าแอฟริกา ได้แก่ สิงโต เสือดาวเสือดำ ช้างแอฟริกา แรดขาว ควายป่าแอฟริกา และยังมีสัตว์ชนิดอื่นๆ เช่น ยีราฟ ม้าลาย กระทิง ไฮยีน่า และสัตว์ชนิดอื่นจากทวีปต่างๆ มาจัดแสดงไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มาเข้าชมมากมาย สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาชมสวนสัตว์นครราชสีมา พลาดไม่ได้กับการชมความสามารถพิเศษสุดน่ารักของน้องแมวน้ำ นกเพนกวิน ลิง นกแก้วอิเค็กตัส นาก ที่จะสร้างรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ และความสุขให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยือน ทางสวนสัตว์นครราชสีมา ถือเป็นสถานที่หลักในการฝึกแมวน้ำ ส่งไปแสดงยังสวนสัตว์ทั่วประเทศไทย อีกหนึ่งกิจกรรมสุดตื่นเต้นที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวจำนวนมาก มีชื่อว่า Feeding Show หรือโชว์การให้อาหารเสือชนิดต่างๆ ได้แก่เสือดำเสือดาว เสือโคร่งอินโดไชนีส โซนสัตว์เรืองแสงโคราชไลท์ซู สวนสัตว์แห่งเดียวในเมืองไทย ที่ทำให้นักท่องเที่ยวได้รู้สึกเสมือนไปยังอีกโลกหนึ่ง ซึ่งรวบรวมผลงานการจำลองรูปสัตว์นานาชนิด ศิลปกรรม ประติมากรรม จิตรกรรม เทคนิคแสงและสี ภายในห้องทึบแสง ตกแต่งบรรยากาศเสมือนเดินอยู่ในถ้ำ สร้างความบันเทิงนอกเหนือขอบเขตธรรมชาติทั่วไป เน้นการใช้สีเพื่อให้เกิดจินตนาการ ท่านจะสนุกสนานกับการใช้ร่างกายเป็นสื่อ Interactive Live Motion หากดูสัตว์จนเริ่มเมื่อยล้าแล้ว ทางสวนสัตว์นครราชสีมาของเรา ยังมีสวนน้ำที่เพิ่มเติมความชุ่มฉ่ำให้แก่นักท่องเที่ยวเพื่อคลายร้อน ด้วยพื้นที่ขนาด สิบสอง ไร่ มีไฮไลท์คือสระน้ำวน สไลเดอร์ยักษ์ โลมาปลาหมึก สไลเดอร์คิงคอง พร้อมกับเอาใจน้องๆหนูๆ กับเครื่องเล่นอโลฮา ที่จะสร้างความเพลิดเพลินสนุกสนานและปลอดภัยกับผู้ใช้บริการ โดยมีเจ้าหน้าที่ที่ผ่านการฝึกอบรมมาเป็นอย่างดี คอยดูแลด้านความปลอดภัยให้ท่านอย่างใกล้ชิด สำหรับพาหนะในการบริการชมเที่ยวภายในสวนสัตว์ มีให้บริการเพื่ออำนวยความสะดวก สาม แบบ คือ รถกอล์ฟ จักรยานหลายรูปแบบ และรถไฟนำเที่ยว ให้ท่านได้เลือกใช้บริการ และมีกิจกรรมเสริม เพื่อเอาใจคุณหนูๆ ไม่ว่าจะเป็นรถ เอ ที วี จิ๋ว มอเตอร์ไซค์จิ๋ว เจ็ตโบ๊ทสวนสัตว์นครราชสีมา ยังมีบริการพิเศษเพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้ท่าน โดยมีบ้านพักรับรอง พร้อมบรรยากาศที่เย็นสบาย ร่มรื่น พร้อมกับสัตว์นานาชนิดที่ปล่อยไว้แบบธรรมชาติ มีห้องประชุมสัมมนา รับรองท่านได้สูงสุด สองร้อย ท่าน มีร้านอาหารเคียงบึง บรรยากาศเย็นสบาย กับสายลมที่มากระทบกายของท่าน พร้อมบริการอาหารไทยนานาชนิดสุดยอดแห่งความสำเร็จ สวนสัตว์นครราชสีมา ประสบความสำเร็จในการเพาะพันธุ์นกกระเรียงพันธุ์ไทย โดยเป็นศูนย์เพาะพันธุ์นกกระเรียงพันธุ์ไทยที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ พร้อมกับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอีกครั้ง โดยมีส่วนอาคารแสดงนกกระเรียงโลก เพื่อจัดนิทรรศการและรวบรวมสายพันธุ์นกต่างๆ ทางสวนสัตว์นครราชสีมาดำเนินงานมุ่งเน้นสนับสนุนงานด้านการศึกษาให้สวนสัตว์เป็นแหล่งการศึกษาในรูปแบบโรงเรียนธรรมชาติ โดยมีการเข้าค่ายเยาวชน การค้นคว้าวิจัย ด้านธรรมชาติวิทยา สิ่งแวดล้อมและสัตว์ป่า ให้เกิดประสิทธิภาพตามนโยบายของรัฐ สวนสัตว์นครราชสีมาจึงเป็นแหล่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตต้นแบบ ที่ให้บริการแก่นักเรียน นักศึกษา และประชาชนทั่วไป การเดินทางเพื่อมาเยี่ยมชมสวนสัตว์นครราชสีมา ระยะทางเพียง สิบเก้า กิโลเมตร จากตัวเมืองนครราชสีมา บนทางหลวงหมายเลข สามศูนย์สี่ ตามเส้นทางถนนนครราชสีมาปักธงชัย หรือใช้บริการรถโดยสารสาธารณะ จากตัวเมืองนครราชสีมา มีบริการรับส่งภายในสวนสัตว์ เวลาทำการ สวนสัตว์นครราชสีมา เปิดทำการทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา ถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์สี่สี่ เก้าสามสี่ ห้าสามเจ็ด ถึงแปด Facebook Fanpage นครราชสีมา ซูแฟนเพจ